ต่อไปเราจะพูดถึงเรื่องการกำหมัดนะครับ การกำหมัด ในขั้นต้นนะครับ เมื่อเป็นมือเปล่าๆยังไม่ได้กำอะไรลงไป ก็เรียกว่ามือ แต่เมื่อ กำลงไปตรงนี้ไม่ใช่เรียกว่ามือแล้วเรียกว่าหมัดนะครับในขั้นตอนของการกำหมัด เราจะ กำหมัดมีอยู่สองอย่างก็คือกำหมัดของมวยโบราณกับกำหมัดของมวยที่ชกบนเวทีคือมวยที่ใส่ นวมนะครับสำหรับมวยโบราณนั้น นิ้วทั้งสี่เรียงชิดติดกันนะครับ ชี้ กลางนางก้อยเรียงชิดติดกัน หักลงมาทีละข้อนะครับหักลงมาทีละข้อ ต้องนะครับก็จะเหลือหัวนิ้วโป้งเราก็จะเอาหัวนิ้วโป้งนี้พาดทับผ่านหัวนิ้วชี้แล้วก็ผ่านนิ้วชี้กับผ่านนิ้วกลางลงไป นะครับอย่าให้โผล่ออกมานะครับถ้าโผล่ออกมาแล้ว เมื่อไปโดนฝ่ายตรงข้ามแล้วจะทำให้หัวนิ้วโป้งซ้นนะครับอย่างนี้ หลังจากนั้น ส่วนนี้เขาเรียกว่าสันหมัดนะครับนี่สันหมัด สำหรับใช้ปะทะกับของแข็งหรือปะทะกับฝ่ายตรงข้ามนะครับหรือปะทะชกกับกระสอบทรายนะฮะ ตรงนี้จะเรียกว่า หลังหมัดนะครับตรงนี้หลังหมัดใช้ปะทะได้เช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้ใช้ปะทะได้เช่นเดียวกัน คราวนี้ในส่วนของการ กำหมัด ของมวยที่ชกบนเวทีนั้นคงไม่ยากเพราะว่ามีนวมอยู่แล้วก็เอามือสอดเข้าไปในช่องของนวมก็จะกำอยู่ประมาณนี้ซึ่งคงจะไม่สุดถึงอย่างนี้ ในนี้ก็จะมีแต่อย่าลืมว่าเมื่อมีการกระทบไปแล้วเนี่ย นิ้วทั้งหลายหรือสันหมัดนี้ก็จะได้รับแรงกระแทกเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการฝึกการชก เมื่อใส่ถุงมือในการชก กับกระสอบทรายด้วยนะครับเพื่อจะได้ฝึกให้มือแข็งแรง แต่อย่าลืมก่อนที่เราจะเอามือสอดเข้าไปในถุง ในนวมเราก็จะมีการใช้ผ้าก๊อซหรือผ้าขาวพันรอบมือโดยเฉพาะที่ข้อ จะต้องไม่ให้ข้อมือตรงนี้ซ้นนะครับในส่วนของมวยโบราณนั้นเราจะใช้ ผ้าใช้เชือกพันตั้งแต่สันหมัด ผ่านข้อมือจนถึงต้นแขนหรือถ้ามวยโคราชก็จะถึงศอกนะครับในส่วนของหมัด ก็มีเพียงเท่านี้ครับ